สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ ห้า นำเสนอเรื่องความเสี่ยงจากการควบคุมค่ะ สมาชิกกลุ่มที่ ห้า มีดังนี้ค่ะ
ครับ ผมนายมารวย รุ่งสรรเสริฐ เลขที่ ยี่สิบ เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตครับ
ดิฉันนางสาวปุณยวีร์ กลอยสวาท เลขที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชีอาวุโสค่ะ
นางสาวนารีรัตน์ เขียวพิมล เลขที่ สิบเก้า ผู้ช่วยผู้สอบบัญชีค่ะ
นายณัฐวุฒิ สร้อยสมมาตร์ เลขที่ สิบแปด ผู้ช่วยผู้สอบบัญชีครับ
ความเสี่ยงจากการควบคุม เป็นความเสี่ยงจากการที่ระบบควบคุมภายในไม่สามารถป้องกัน ตรวจพบ หรือแก้ไขการแสดงข้อมูลในงบการเงินที่ขัดต่อข้อเท็จจริง อันเป็นสาระสำคัญได้อย่างทันเวลา ซึ่งอาจเกิดจากการที่ไม่มีระบบการควบคุมภายในที่เหมาะสม การไม่ปฏิบัติ การไม่ปฏิบัติตามระบบการควบคุมภายในอย่างเคร่งครัด การไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของระบบการควบคุมภายใน และการควบคุมภายในอาจมีข้อจำกัด ระบบการควบคุมภายใน หมายถึงนโยบาย วิธี หรือการปฏิบัติ ซึ่งผู้บริหารของกิจการกำหนดขึ้นเพื่อช่วยให้กิจการบรรลุถึงเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้สำเร็จ ซึ่งจะทำให้เกิดความมั่นใจเท่าที่จะสามารถทำได้ว่าการดำเนินธุรกิจเป็นไปอย่างมีระเบียบและมีประสิทธิภาพ ซึ่งรวมถึงการปฏิบัติตามนโยบายของผู้บริหาร การป้องกัน รักษาทรัพย์สิน การป้องกันและการตรวจพบการทุจริต และข้อผิดพลาด ความถูกต้อง และความครบถ้วนของการบันทึกบัญชี และการจัดทำข้อมูลทางการเงินที่เชื่อถือได้อย่างทันเวลาครับ ตัวอย่างความเสี่ยงจากการควบคุมภายใน กิจการไม่มีการอนุมัติรายการก่อนการจ่ายเงิน ทำให้มีการจ่ายเงินซ้ำซ้อน หรือมีรายการจ่ายที่ไม่ใช่รายการจ่ายของกิจการ กิจการไม่มีนโยบายหรือแนวทางในการปฏิบัติงาน ทำให้ไม่มีการแบ่งแยกหน้าที่งานที่เหมาะสม มีการจัดทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารโดยพนักงานบัญชี แต่ไม่ได้รับการตรวจสอบตรวจทานจากหัวหน้าแผนกบัญชี การจัดการแผนกบัญชีมีความไว้วางใจพนักงานบัญชีคนหนึ่งมากเกินไป จึงมอบหมายให้จัดทำรายงานทางการเงินทั้งหมดโดยไม่ได้ตรวจสอบครับ
วัตถุประสงค์ของการควบคุมภายในนะคะ ข้อ หนึ่ง ความมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการดำเนินงาน เป็นวัตถุประสงค์ที่มุ่งเน้นให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ขององค์กร ข้อ สอง ความเชื่อถือได้ของรายงานทางการเงิน เพื่อให้ผู้ใช้รายงานทางการเงินขององค์กร ที่เป็นบุคคลทั้งภายในและภายนอก ได้ข้อมูลที่ถูกต้องไปใช้ในการตัดสินใจ ข้อ สาม การปฏิบัติตามกฎหมาย ข้อกำหนด กฎระเบียบ และข้อบังคับ เพื่อป้องกันมิให้องค์กรเกิดความเสียหายจากการละเว้นไม่ปฏิบัติ หรือปฏิบัติผิดกฎหมาย ข้อกำหนด กฎระเบียบ และข้อบังคับขององค์กร ประเภทของการควบคุมภายใน หนึ่ง การควบคุมแบบป้องกัน สอง การควบคุมแบบแก้ไข สาม การควบคุมแบบชดเชย สี่ การควบคุมแบบส่งเสริม ห้า การควบคุมแบบค้นพบ องค์ประกอบของการควบคุมภายใน ได้แก่ หนึ่ง สภาพแวดล้อมของการควบคุม สอง การประเมินความเสี่ยง สาม กิจกรรมการควบคุม สี่ สารสนเทศและการสื่อสาร ห้า การติดตามประเมินผลค่ะ
ค่ะ ข้อจำกัดสืบเนื่องตามลักษณะของการควบคุมภายในนะคะ หนึ่ง ความต้องการโดยทั่วไปของผู้บริหารที่กำหนดว่าต้นทุนของการควบคุมภายในต้องไม่สูงกว่าประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สอง การควบคุมภายในส่วนใหญ่มักจะกำหนดสำหรับรายการที่เกิดขึ้นเป็นประจำมากกว่ารายการที่ไม่เกิดขึ้นเป็นประจำ สาม โอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดจากบุคลากร จากความไม่ระมัดระวัง ความพลั้งเผลอ การใช้ดุลยพินิจพลาด และการไม่เข้าใจคำสั่ง สี่ โอกาสที่จะเกิดการหลีกเลี่ยงขั้นตอนการควบคุมภายใน โดยผู้บริหารหรือพนักงาน ห้า โอกาสที่บุคคลต้องรับผิดชอบในการควบคุมภายใน และใช้อำนาจนั้นในทางที่ผิด เช่น ผู้บริหารข้ามขั้นตอนการควบคุมภายใน หก โอกาสที่วิธีปฏิบัติซึ่งกำหนดไว้อาจไม่เพียงพอ เนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนไป และการปฏิบัติตามวิธีการมีความเคร่งครัดน้อยลง แนวทางการวางระบบควบคุมภายใน หนึ่ง การกำหนดวัตถุประสงค์ของกิจกรรมการควบคุมภายใน เป็นการกำหนดวัตถุประสงค์ของกิจกรรมให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในภาพรวมขององค์กร การค้นหาความเสี่ยงที่มีนัยสำคัญที่ทำให้การดำเนินงานไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ และการพิจารณาการควบคุมที่มีอยู่ว่าสามารถป้องกันหรือลดความเสี่ยงได้ในระดับใด สอง แนวทางการกำหนดหรือการออกแบบระบบการควบคุมภายใน การกำหนดแนวทางระบบการควบคุมภายในทำได้โดยกำหนดหลักเกณฑ์ ระเบียบ การปฏิบัติงาน การป้องกันการทุจริตอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดแผนการดำเนินการโดยเชื่อมโยงมาตรฐานการปฏิบัติงานของหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกองค์กร สาม การติดตามและประเมินผล การติดตามประเมินผลในระหว่างการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่รวมอยู่กับการบริหารจัดการและการควบคุมดูแลการปฏิบัติงานปกติประจำวัน โดยบุคลากรขององค์กรทุกระดับต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันในการติดตามการประเมินผลในหน่วยงานย่อยของตนเอง และการประเมินผลเป็นรายครั้ง โดยอาจจัดตั้งหน่วยงานอิสระในการประเมินผลตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหาร มีเครื่องมือในการประเมินผล เช่น แบบสอบถามการควบคุมภายใน รวมทั้งการตรวจสอบการควบคุม ได้แก่ การทดสอบระบบการปฏิบัติงาน การสอบทานรายการต่างๆ เป็นต้น
การทดสอบการควบคุมนะครับ กรณีที่ผู้สอบบัญชีประเมินความเสี่ยงจากการควบคุมให้อยู่ในระดับต่ำ หมายถึงผู้สอบบัญชีสามารถระบุถึงการควบคุมภายใน ซึ่งคาดว่าจะป้องกัน ตรวจพบ และแก้ไขการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริง อันเป็นสาระสำคัญได้ ผู้สอบบัญชีควรรวบรวมหลักฐานการสอบบัญชีมาสนับสนุนให้มากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าระบบการควบคุมภายใน มีการออกแบบและปฏิบัติตามอย่างมีประสิทธิผลจริง โดยใช้การทดสอบการควบคุม กรณีที่การประเมินความเสี่ยงจากการควบคุมในเบื้องต้นชี้ให้เห็นว่ากิจการมีจุดอ่อนในระบบบัญชีและระบบการควบคุมภายใน จนเปิดโอกาสให้มีการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อเอ่อที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอย่างมีสาระสำคัญได้ ผู้สอบบัญชีไม่ควรใช้วิธีการทดสอบการควบคุม แต่ควรดำเนินการตรวจสอบโดยใช้วิธีการตรวจสอบเนื้อหาสาระ ทั้งนี้ เนื่องจากการทดสอบการควบคุมในกรณีดังกล่าวจะไม่ให้หลักฐานที่มีประโยชน์ต่อการสอบบัญชีเลยอย่างไรก็ดี ถึงแม้กิจการจะมีระบบการควบคุมในภายในที่มีประสิทธิผลก็ตามในบางกรณีผู้สอบบัญชีอาจวางแผนที่จะไปใช้วิธีการทดสอบการควบคุมเลยก็ได้ แนวทางการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ การยอมรับความเสี่ยง เป็นการยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนื่องจากไม่เกิดไม่เกิดความคุ้มค่าในการจัดการควบคุมหรือป้องกันความเสี่ยง การลดหรือการควบคุมความเสี่ยง เป็นการปรับปรุงระบบการทำงาน หรือการออกแบบวิธีการทำงานใหม่เพื่อลดโอกาสที่จะเกิด หรือผลกระทบให้อยู่ในระดับที่องค์กรยอมรับได้ การกระจายความเสี่ยงหรือการโอนความเสี่ยง เป็นการกระจายหรือถ่ายโอนความเสี่ยงให้ผู้อื่นช่วยแบ่งเบาภาระความเสี่ยง การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เป็นการจัดการความเสี่ยงที่อยู่ในระดับสูงมาก และในงานไม่สามารถยอมรับได้ จึงต้องตัดสินใจยกเลิกโครงการหรือกิจกรรมนั้น
กลุ่มที่ ห้า ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ